ที่ที่บ้านนันทารามที่ที่ที่พ่อแม่มันจนๆเนี่ย ที่อยู่อำเภอเมืองบ้านนันทารามนะฮะ เห็นในอำเภอเมืองว่าจะเอาไปฝากนะฮะ คือพ่อแม่เขาเป็น อ่า คือไม่ดูแลลูกอีกนะ กาชาดอีกนะผมก็บอกว่าผมยินดีที่จะให้หนึ่งหนึ่งที่อีกเนี่ยเพราะกินนอนเลยท่านกินนอน ครูภาษา
ขอเสียงปรบมือค่ะให้กับชุดการแสดงสวยงามมากนะคะนี่ก็คือ ชุดการแสดงฟ้อนขันดอกนะคะฟ้อนพระเจ้าเลียบโลกค่ะตุงพระเจ้าเลียบโลกที่ท่านเห็นอยู่นะคะตรงหน้าเวทีนะคะก็จะเป็นตุงนะคะอิ่มบุญแล้วก็จะอิ่มใจ นะคะสุขใจในส่วนของอาการได้รับชมนะคะแล้วก็
เมตตาของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเมธีวชิรธรรมที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยเล็ง ท่านก็อยากจะมีส่วนร่วมในการจัดงานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮก็ถาม ก็ผมเป็นอาตมาภาพว่าเออแถลงข่าววันนี้ผมไปร่วมได้ไหมได้ ก็เลยตอบว่าได้ เนื่องจากว่าเราอยู่ที่นี่เนี่ยเรามีพระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะพระธาตุพันปีสามดวง มีพระธาตุจอมแจ้ง พระธาตุดอยเล็ง และก็พระธาตุช่อแฮ พระธาตุสามดวงด้วย เพราะงานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮจึงเชื่อมโยงไปถึงพระธาตุดอยเล็งด้วย พระธาตุจอมแจ้งก็ผ่านมาแล้วเดือนห้าเป็ง แต่ถึงอะไรก็ตามเมื่อนักท่องเที่ยวผู้แสวงบุญมาพื้นที่แห่งนี้ อย่างไรก็ต้องไปไหว้พระธาตุสามดวง ทางพระธาตุจอมแจ้ง พระธาตุดอยเล็ง และก็พระธาตุช่อแฮทุกอย่างเหล่านี้มีความเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน ดังนั้นเราพูดถึงองค์พระบรมธาตุช่อแฮก็เป็นคำหนึ่งที่ปรากฏอยู่ใน คำขวัญเมืองแพร่นะหม้อห้อมเมสัตถิ่นรักพระหล่อช่อแฮสีเมืองลือเรื่องพระเมืองผีคนแพร่นี่ใจงาม จะงามอย่างไรนะเมืองแพร่เมืองงามนะงามน้ำจิตน้ำใจงามศิลปะวัฒนธรรมและงามบ้านงามเมือง นี้คือเสน่ห์ของเมืองแพร่ที่นักท่องเที่ยวจะต้องมาชื่นมาชมมาเที่ยวเมืองแพร่กัน จนความต้องการของพี่น้องประชาชนชาวแพร่นะเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีนะฮะมาเปิดงานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮแล้วก็นำรางวัลชุมชนยนต์วิถีที่ชุมชนรางวัลหนึ่งในสิบสุดยอดชุมชนในระดับประเทศมาถวายณวัดพระธาตุช่อแฮนี้แล้วก็ดึงอีกเก้าชุมชนใน สิบในเก้าจังหวัดนั้นมามอบที่นี่ด้วยนั่นคือความฝันของอาตมาก็ลองดูซิว่ามันจะเป็นจริงไหมก็อยู่ที่ท่านสื่อมวลชนนั้นเราไปช่วยกันผลักดันนะให้นายกรัฐมนตรีพร้อมกับเอารางวัลมาถวายที่นี่ไม่ต้องไปรับที่หอศิลป์ที่กระทรวงวัฒนธรรมจะได้ประหยัดงบประมาณไหนๆก็มาแล้วที่จะมาประชุมคอรอมอที่พะเยานะก็ต้องช่วยกันบอกไปถึงหูท่านนะช่วยกันผลักดันนี่คือเรื่องหนึ่งนะที่จำเป็นจะต้องแถลงใช่ไหมคุณโยมนะพี่ต่าย <laughs> วันนี้สื่อมวลชนทุกท่านออนไซต์ออนไลน์ที่นี่จะต้องช่วยกันผลักดันเมืองแพร่เป็นเมืองรองไม่ใช่รองใครนะแต่ในเมื่อประกาศเป็นเมืองรองเราก็พยายามจะให้เป็นเมืองรองที่เชื่อมโยงซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นแพร่อุตรดิตถ์น่านลำปางพะเยาเชียงรายทุกสิ่งทุกอย่างคนที่มาเนี่ยเขาไม่ได้มาเมืองแพร่จังหวัดเดียวเขาไปน่านแล้วมาแพร่ไปแพร่แล้วไปน่านอุตรดิตถ์ไปพะเยาไปเชียงรายทุกอย่างมันพลวัตตัวเองสามร้อยหกสิบองศาและปีนี้ไม่ใช่ปีที่มีสามร้อยหกสิบห้าวัน เดือนกุมภาพันธ์มียี่สิบเก้ากลายเป็นสามหกหก เห็นไหมล่ะนะฮะสามร้อยหกสิบหกวันเที่ยวแพร่ตลอดมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จพระราชดำเนินนะทรงเยี่ยมพี่น้องประชาชนชาวแพร่แล้วเสด็จพระราชดำเนินสักการะพระบรมธาตุช่อแฮ นะครบหกสิบหกปีนะเห็นไหมเรื่องราวเหล่านี้เรามีสตอรี่พิพิธภัณฑ์เล่าขำตำนานพระธาตุช่อแฮที่นี่เราพูดถึงอยู่ตลอดเวลาเราก็กล่าวถึงเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครบสิบหกคือหกปีอันนี้คือเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์เราก็จะมีอยู่ในงานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮ เรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งที่สำคัญมากที่จะต้องนำไปสู่ระดับโลกนั่นก็คือพระครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาไทย นะได้ชักชวนพี่น้องประชาชนแล้วพร้อมกับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมหาเมธากรพรหมเทพพรหมเทโว ได้มาร่วมด้วยช่วยกันเป็นประธานในการบูรณปฏิสังขรณ์พระบรมธาตุช่อแฮ ย้อนหลังไปหนึ่งร้อยปีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หก สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครบหนึ่งร้อยปี จึงเป็นการที่จะต้องมาเฉลิมฉลองเทิดทูนบูชาสักการะนะครูบาเจ้าศรีวิชัยได้รับความเมตตาจากครูบาป่านิกรชยเสโน เจ้าวาดวัดแก่งนะแก่งซ้อยนะที่อำเภอสำเงาจังหวัดตากนะครูบาป่านิกรนะท่านสร้างครูบานะจำลองครูบาศรีวิชัยน้ำหนักห้าตันนะไปเก้าจังหวัดนะและจังหวัดแพร่ก็ที่นี่พระธาตุช่อแฮ นะเนื่องจากว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาไทยเกิดปีเสือปีขานและมาบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุช่อแฮก็นำนะรูปปั้นจำลองครูบาศรีวิชัยน้ำหนักห้าตันเนี่ยแห่รอบเมืองแพร่แล้วก็เข้ามาประดิษฐานณแท่นตรงลานนะที่เบื้องด้านทิศตะวันตกนะก่อนที่นะเชิงบันไดเสือนะตานบาทตานตุงและตานเจดีย์ทรายและเป็นวันที่จะต้องน้อมอุทิศถวายแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่เสด็จพระราชดำเนินสักการะพระบรมธาตุช่อแฮครบหกสิบหกปีด้วยนะวันที่สิบหกมีนาคมนะและตอนเย็นก็จะมีพิธีอาราธนาพระมหาอุปคุตแต่ปีที่แล้วได้รับความเมตตาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่านผู้ว่าชุติเดชมีจันทร์ได้อาราธนาดำอาราธนาพระมหาอุปคุตปีนี้ท่านผู้ว่าก็จะเมตตาเป็นดำอาราธนาพระมหาอุปคุตอีกเช่นกันนะคุณโยมณัชชาเมจันทร์อนุญาตนะ <laughs> ต้องถามท่านนายกเหล่ากาชาดจะอนุญาตให้ท่านผู้ว่านะดำอาราธนาพระมหาอุปคุตไหมทราบจากท่านวัฒนธรรมว่าเออท่านผู้ว่ายินดีอีกปีหนึ่งนะก็ยินดีเช่นกันก็เป็นขบวนอาราธนาพระมหาอุปคุตเป็นขบวนโบราณนะก็ช่วงเวลาอย่างนี้แหละของวันที่สิบหกนะมีนาคม และในโบชัวนี้เราไม่ได้ระบุเรื่องของวันที่สิบเจ็ดที่จริงเป็นอุบไว้ก่อน <laughs> แต่อย่างไรก็เราก็ติดตามนะในกิจกรรมของวันที่สิบเจ็ดที่จริงภาคเช้าวันที่สิบเจ็ดนั้นเราจะมีสืบชะตาให้กับคณะผู้แสวงบุญนำโดยท่านพลตรีหญิงนะรัตนพรนะเฟื่องทองพร้อมด้วยคณะปีที่แล้วท่านก็มาปีนี้ท่านก็ติดตามนะท่านผู้ว่านะคณะชุดนี้เนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้นะเป็นแฟนตัวยงของวัดพระธาตุช่อแฮเป็นนักท่องเที่ยวผู้แสวงบุญที่มาเมืองแพร่หลายปีตลอดนะก็นิยมชมชอบนะมาเมืองแพร่ร่วมกิจกรรมอาราธนาพระมหาอุปคุตแล้วก็เข้าพิธีสืบชะตาหลวงด้วยนะจากนั้นก็วันที่สิบแปดก็เป็นงานเปิดงานประเพณีวัดพระธาตุช่อแฮดังนั้นในระหว่างงานในเชิงพิธีกรรมเนี่ยเราอาราธนาพระมหาเถระทั้งในจังหวัดต่างจังหวัดสิ่งที่เราตั้งใจนะก็คือการทำบุญการทำบุญนั้นจะต้องมีไทยธรรม ไทยธรรมที่สำคัญที่จะถวายนะแด่พระมหาเถระในปีนี้ก็คือหมอนกาบตอนนี้ได้นำโชว์หมอนกาบมาร้อยบาทเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปสินค้าพื้นบ้านนะสินค้าที่หัตถกรรมสินค้าพื้นบ้านของที่นี่ไปชุดละนะสามร้อยบาทให้เป็นเจ้าภาพแต่ถ้าไปซื้อนี่ไม่ได้นะ ต่างมากก็เลยเข้ามากราบมาว่านะเขาเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะได้ นะตรัสว่าต่อไปนั้นการเผยแผ่พุทธศาสนา ต้องเมืองนี้นะโดยมีแม่น้ำยมเกศาธาตุและก็นำไปบรร และก็นำสิงไปบรรจุในต่างมากก็เลยเข้ามากราบมาว่านะเขาเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะได้ นะตรัสว่าต่อไปนั้นการเผยแผ่พุทธศาสนา ต้องเมืองนี้นะโดยมีแม่น้ำยมเกศาธาตุและก็นำไปบรร และก็นำสิงไปบรรจุในยุคของเจ้าหลวงบางแพร่ เจ้าหลวงบางแพร่ทุกพระองค์นะฮะทุกพระองค์ก็พอถึงเวลาประเพณีนะฮะในช่วงตามจันทรคติเรียกกันสั้นๆว่าเดือนเดือนหกเป็นก็มาสักการะพระบรมธาตุช่อแฮ ต่างๆขึ้นมาเป็นจังหวัดที่สนับสนุนแต่แท้ที่จริงแล้วคณะสงฆ์
ท่านสื่อมวลชนนะคะได้นำไปเผยแพร่ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ที่นี่ด้วยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
กับเจ้าคณะจังหวัดแพร่ ในส่วนของจังหวัดแพร่เองก็คงต้องต้องเรียนไว้นะเรา อยากจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้ช่วยกันนะครับต้อนรับดูแล ผู้ประกอบการก็คงไม่เอารัดเอาเปรียบนะครับกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวเป็นสิ่งที่จังหวัดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า เราอยากสร้างชื่อเสียงในทางที่ดีเราทราบอยู่แล้วว่าตอนนี้ มีพระธาตุพันปี นะครับจังหวัดแพร่ในฐานะเมืองรองนะเราคุยกันหลายรอบแล้วเราก็บอกแพร่พันปี นะครับที่เป็นชื่อสั้นๆในอนาคตอาจจะเข้าใจง่ายๆว่าแพร่พันปี จะเป็นเหมือนคำถามด้วยว่าในจังหวัดแพร่พันปีนี่มีอะไรวันนี้เราได้รับคำตอบแล้วอย่างน้อยสุดหนึ่ง พระธาตุพันปีสามองค์ นะครับ แต่ที่เหลืออยากทราบอะไรว่าเป็นพันปีบ้างก็ติดตามในตอนต่อไป นะครับก็ในฐานะนะครับที่เป็นผู้แทนของคนจังหวัดแพร่นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ ทุกทุกท่านที่มีส่วนร่วมนะครับในการเผยแพร่ นะครับสิ่งที่ดีงามของจังหวัดแพร่นะครับให้ผู้คนได้รู้จักนะครับได้ได้มาชื่นชมเสน่ห์ที่ยังคง คงมีนะครับแล้วก็จะมีตลอดไป นะครับในโอกาสนี้ก็คงต้องขอทางพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยมีประเด็นข้อซักถามอะไรไหมครับนะครับทางทีมงาน ก็จะได้ให้คำตอบนะครับเพื่อการประชาสัมพันธ์สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับจังหวัดแพร่ในโอกาสต่อไปเชิญครับ
นะคะมีแนวทางอย่างไรเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างนะคะกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ค่ะ
กราบที่ เคารพอย่างสูงนะครับรวมถึงผู้ร่วมนะครับใน การแถลงข่าว งานในวันนี้นะครับ ต้องเรียนก่อนอื่นต้องเรียนไว้ก่อนนะครับจังหวัดแพร่เองเรา ส่งเสริมในเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยสิบสองเดือน แพร่เที่ยวได้สิบสองเดือนสามร้อยหกสิบห้าวัน นะครับในเดือนกุมภาที่ผ่านมานะครับก็มีแพร่ครีเอทีฟมีไนท์รัน สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับที่สำคัญ หนึ่ง ร้อยแปดสิบแปด ปีชาตกาลนะครับของเจ้าหลวงพิริยะเทพวงศ์นะครับในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็เป็นจุดที่สร้างนะครับในเดือนมีนาคมนะครับก็ท่านเจ้าคุณพระโกศัยก็ได้บอกเล่าเรื่องราวว่าเดือนนี้จะมีประเพณีในเรื่องการไหว้พระธาตุช่อแฮเมืองแพร่แห่ตุงหลวง นะครับซึ่งเป็นประเพณีที่สำคัญนะครับ ผมว่าไม่มีการประชุมนะครับ งานนี้ก็จัดได้ เพราะว่าผมเชื่อว่าคนแพร่ทุกคนอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วว่าเดือนมีนา นะครับเราจะมาร่วมงานประเพณีนี้นะครับ ปีนี้ตรงกับวันที่สิบแปดมีนาคมถึงวันที่สิบสี่มีนาคม นะครับผู้คนก็จะมา ไหว้กราบไหว้สักการะนะครับองค์พระธาตุช่อแฮซึ่งเป็นหนึ่งในสิบสองปีนักษัตริย์นะครับซึ่ง ไม่เฉพาะคนที่เกิดผมว่านะคนไม่ใช่เฉพาะคนที่เกิดปีขานคนที่เกิดทุกปีถ้ามีโอกาสมาแพร่ท่านต้องมาสักการะองค์พระธาตุช่อแฮ นะครับเราไปเชียงใหม่นะครับกราบไหว้องค์พระธาตุพนม ไป จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเอ่อพระนครราชสีธรรมราชขอไปนะครับนครศรีธรรมราชไปลำพูนพระธาตุหริภุญชัยทุกคนเมื่อมีโอกาสก็ต้องไปกราบ นะครับ แต่เมื่อขึ้นมาแพร่แล้วเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นเดือนที่นะครับ จังหวัดแพร่เรามีประเพณีที่สำคัญอย่างที่เรียนไว้อยู่ในสายเลือดถึงแม้โควิดจะมาสามปีเนี่ย นะครับท่านเจ้าคุณก็ดีคนในชุมชนก็ดีก็ยังจัดงานภายในจัดงานทางออนไลน์เพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามไว้นะครับจังหวัดแพร่เรา โชคดีนะครับที่รัฐบาลให้ความสำคัญหอการค้าไทยให้ความสำคัญนะครับก็ เป็นหนึ่งในสิบจังหวัดเมืองรอง นะครับที่รัฐบาลจะส่งเสริมให้เป็นจังหวัดเพื่อจะเป็นเมืองหลักในอนาคตทราบอยู่แล้ว ก็ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนวันนี้ที่จะกระจายข่าวไปนะครับบอกเล่าถึงเดือนมีนาที่จะมีงานประเพณีที่สำคัญ เดือนหน้านะครับก็จะเป็นงาน เทศกาลสงกรานต์ นะครับเราต้องรองรับท่านนาย กพูดแล้วเมืองหลักตอนนี้เต็มไปหมดนะครับนักท่องเที่ยวจองไว้หมดแล้วแต่เมืองรองเราผมก็เชื่อว่าณวันนี้จังหวัดแพร่ที่พักก็เต็ม นะครับเต็มตลอดเพราะจังหวัดแพร่เองเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเราจะทำไงที่ จะเอาเสน่ห์แห่งเมืองแพร่แห่งนี้ นะครับประชาสัมพันธ์ให้ผู้คนนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติได้มาแวะเที่ยวนะครับ ไม่ได้เป็นแค่เมืองผ่าน นะครับตอนนี้รายได้เราจากการท่องเที่ยวเนี่ยขยับตัวสูงขึ้นนะครับสองตัวทั้งคนทั้งเงินที่เพิ่มสูงขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ย ต้องเรียนไว้เราพูดเสมอว่าเราไม่สามารถที่จะเพิ่มศักยภาพในเรื่องของสถานที่เรื่องร้านอาหารศักยภาพได้ก็คือทำไงให้การให้บริการเป็นการให้บริการที่มีคุณภาพ ที่ดีไหลเข้ามาในจังหวัดแพร่นะครับผมก็ ต้องเรียนไว้เพราะพรุ่งนี้จะเป็นการประชุมครั้งแรกของรัฐบาลที่เมืองรองหนังสือเพิ่งแจ้งมานะครับเมื่อวันเมื่อวานนี้เองนะผมก็เพิ่งเห็นวันนี้ เราจะเป็นของ เครือ ซี พี นะครับที่จะเดินคู่ขนานในเรื่องการขับเคลื่อนเมืองรองเพื่อให้เป็นเมืองหลักนะครับ ในเบื้องต้นนะครับก็จะขอบอกเล่าเรื่องราว คร่าวๆแต่เพียงเท่านี้จริงๆเรื่องเล่ามีเยอะนะครับ
แพร่เจ้าอาวาส วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงค่ะ เรียนท่านชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่หัวหน้าส่วนส่วนทุกภาคส่วนนะคะท่านสื่อมวลชนและผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านค่ะในส่วนของการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮเมืองแพร่แห่ตุงหลวงนะคะตามโครงการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และพัฒนาการตลาดเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะในแหล่งท่องเที่ยวด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมนะคะเพื่อยกระดับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างสร้างสรรค์นะคะทุกภาคส่วนนะคะเพื่อที่จะร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมภายในงานนะคะโดยการจัดกิจกรรมขบวนแห่นะคะร่วมกันทุกภาคส่วนนะคะใน พื้นที่จังหวัดแพร่นะคะมี การจัดกิจกรรมภายใต้นะคะแนวคิดนะคะขบวนย้อนรอยครูบาศรีวิชัย และมหามูลศรัทธาร่วมบูรณะพระธาตุช่อแฮนะคะโดย การจัดกิจกรรมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้นะคะก็จะเป็นการครบรอบ หนึ่งร้อย ปีนะคะที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะได้มาบูรณะพระธาตุเจ้าช่อแฮนะคะโดยจะมีขบวนแห่นะคะขบวนเครื่องสักการะล้านนาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะคะทางเทศบาลเมืองแพร่นะคะทาง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่นะคะที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนนะคะจากงบพัฒนาจังหวัดนะคะโดยได้รับ ความอนุเคราะห์นะคะจากท่านผู้ว่าราชการจัง จังหวัดแพร่นะคะที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนให้การจัดกิจกรรมครั้งนี้อยู่สองล้านห้าแสนบาทนะคะและการบูรณาการร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็ยังบูรณาการร่วมกับทุกอำเภอนะคะทั้งแปดอำเภอในจังหวัดแพร่นะคะที่จะจัดขบวนแห่นะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมอย่างยิ่งใหญ่นะคะโดย ในขบวนแห่นะคะยังจะมีการ ฟ้อนนะคะถวายพระธาตุช่อแฮนะคะ
ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ ท่านเจ้าคุณ พระเมธีวัชรธรรม ท่านที่ปรึกษา ท่านเจ้าคณะจังหวัดแพร่ กราบสวัสดีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่านชุติเดชมีจันทร์ และท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ท่านณัชชามีจันทร์ และท่านหัวหน้าส่วนด้วยนะครับวันนี้ท่านนายกอนุวัฒน์วงศ์วรรณ มอบภารกิจนี้ให้ผมมาทำหน้าที่แทนท่าน นะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ได้ดำเนินการ ร่วมกับทางวัด พระธาตุช่อแฮ มาหลายปี นะครับในเรื่องของการสืบสานประเพณีไหว้สา องค์พระธาตุช่อแฮนะครับแล้วก็เมืองแพร่แห่ตุงหลวง ถ้า จังหวัดแพร่ขับเคลื่อน องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ก็จะมีสตางค์ เช่น นักท่องเที่ยวเข้ามามาเติมน้ำมัน อบจ.ก็ได้ ค่าน้ำมัน ลิตรละ นะครับ สอง มาพักแรม อบจ.ก็ได้ละละสามบาท ถ้าสมมติว่านอนแพร่นคราแปดร้อยก็เอาสามคูณ สามบาทนะฮะต่อคืนสามแปดยี่สิบสี่ก็ได้ยี่สิบสี่บาทนะครับ สาม เราได้จาก ผู้ที่ สูบบุหรี่ นะเรา ได้ทำยังไงที่จะให้ ประเพณีให้เด็กรุ่นหลาน รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนเนี่ยได้เห็นประเพณี ที่มีเจ้าเมืองนั่งช้าง นะครับมานมัสการองค์พระธาตุช่อแฮ อบจ.ก็ไปติดต่อที่ศูนย์คชบาล อำเภอห้างฉัตร ขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะครับ ซึ่งเป็นช้างห้าเชือก ที่ ใช้ ขี่ในบริเวณของห้างฉัตร มีความเชื่อง นะครับ เราก็เอามาพักหนึ่งคืนนะฮะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ย มีจิตใจสงบ แล้วก็ในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด เราก็เอามาเดินนะครับ สอง ขบวนของเรานั้น ขบวนยิ่งใหญ่ก็คือขบวนหลัก องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ก็ ทำเป็น ขบวนของ ชุด ถวาย ผ้า ที่ถวายองค์พระธาตุช่อแฮ รวมถึงเครื่องสักการะต่างๆนะครับรวมถึงแต่ละอำเภอแปดอำเภอนะครับที่จะเดินแล้วก็ถือตุงหลวงมีขบวนฟ้อนนะครับของอบจ.ปีนี้ท่านนายก สั่ง พยาบาลที่สวยๆนะครับ มาเข้าขบวนนะฮะด้วยนะครับเมื่อกี้นั้น ก็คือนักเรียนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ที่มาฟ้อนนะก็คือโรงเรียนในสังกัด เราก็จะคัดครูนะฮะที่เอวไม่เกินยี่สิบห้า นะ ครับถ้าถ้าเท่าครู ที่จะผลักดันจังหวัดเนี่ย ให้มีการขับเคลื่อน ให้มีนักท่องเที่ยว ตอนนี้ มาหนึ่งคืนครึ่ง วันครึ่งแต่ท่านประธานหอการค้าจะให้มาสองวันครึ่ง นะเราก็ต้องหากิจกรรม ครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ยินดีที่จะสนับสนุน ไหว้สาองค์พระราชเจ้าแห่เมืองแพร่แห่ตุงหลวง จนกว่าชั่วฟ้าดินสลายครับ
ขอบคุณค่ะ
พระเดชพระคุณพระโกศัยเจติยรักษ์ รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮ กราบนมัสการพระเมธีวชิรธรรม เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยเล็งกราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่านแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับที่วันนี้ได้ให้เกียรติร่วมแถลงข่าวงาน เมืองแพร่ ประเพณีเมืองแพร่แห่งตุงหลวงในวันนี้ด้วยครับในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับต้องขออนุญาตกราบเรียนว่าในปีนี้นะครับจังหวัดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับโดยท่านผู้ว่าการนะครับท่านฐาปนีย์เกียรติไพบูลย์นะครับได้อนุมัติงบประมาณในการสนับสนุนกิจกรรม ประเพณีเมืองแพร่แห่ตุงหลวงของจังหวัดแพร่นะครับซึ่งส่วนหนึ่งนะครับเรื่องของการที่สนับสนุนเมืองรองนะครับแล้วก็จังหวัดแพร่เองนะครับก็เป็นหนึ่งในสิบจังหวัดเมืองรองที่ยกระดับเศรษฐกิจให้เป็นเมืองหลักนะครับ นี่ก็เป็น อีกประเด็นหนึ่งที่การท่องเที่ยวประเทศไทยได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ซึ่งในกิจกรรมต่างๆนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับทางท่านผู้ว่าการนะครับ ก็ได้สนับสนุนเรื่องของการจัดแถลงข่าว นะครับ แล้วก็ในรวมไปถึงเรื่องของการจัดกิจกรรมในวันที่ สิบแปด นะครับ ปีนี้การท่องเที่ยวประเทศไทย เราร่วมจัดขบวนนะครับ ขบวนแห่ร่วมกับจังหวัดแพร่นะครับ แล้วก็เราจัดกิจกรรม เป็นเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ตุงนะครับ โดยที่จะเป็นอุโมงค์ตุง แล้วก็โดยนำตุงจากชุมชนนะครับ เกือบทุกอำเภอในจังหวัดแพร่มาร่วมแสดงนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่การท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับ ได้เข้ามามีส่วนร่วมและก็สนับสนุนกิจกรรมประเพณี ในครั้งนี้นะครับ จังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางต่อเนื่องทั้งปี รวมไปถึงเรื่องของอัตราการเข้าพัก ซึ่งที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าอัตราการเข้าพักเฉลี่ยของเราเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าว่าจะสูงสุดใน ภาคเหนือ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในอัตราการเข้าพักก็บอกว่าเรามีห้องพักอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย ห้องนะครับ แล้วก็การเดินทางของนักท่องเที่ยวเนี่ย ได้สอบถามทางผู้ประกอบการธุรกิจก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการรองรับแล้วก็การขยายตัวรวมไปถึงเรื่องของการเพิ่มวันพักของนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทางท่านผู้ว่าชุติเดชมีจันทร์นะครับท่านก็คาดการณ์ในเรื่องของรายได้เนี่ยนะครับ ก็อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย กว่าล้านไปถึง สี่พัน กว่าล้านบาทนะครับ แล้วก็ งานประเพณีเมืองแพร่แห่ตุงหลวง รวมไปถึงงานเทศกาลสงกรานต์นะครับ ซึ่งถ้าเราดูจาก การจัดกิจกรรม เราจะเห็นว่าการจัดกิจกรรมเนี่ยเรามีทั้งหมดประมาณ เจ็ด คืน เจ็ด วัน นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการที่นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชม นะครับ ในแต่ละวันและรวมไปถึงเรื่องของการที่นักท่องเที่ยวได้มาไหว้พระขอพรนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นการตอบโจทย์ในเรื่องของการ เข้าพักนะครับ แล้วก็การกระจายนักท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องนะครับ รวมไปถึงเรื่องของงานสงกรานต์นะครับ ซึ่งปีนี้ก็มีวันหยุดยาวนะครับ ในเบื้องต้นก็ขออนุญาตนำเรียนแค่นี้ก่อนครับผมขอบคุณครับ
ท่าน ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศค่ะ ค่ะและก็มอบขอบคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ค่ะท่านดรทัศนีดอนเนตรค่ะ จากนั้นจะเป็นการบันทึกภาพร่วมกันนะคะ ค่ะก็จะขอเรียน